สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สามัคคีปรองดองคุ้มครองประเทศไทย สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่วงเวลาของความลี้ลับพิสดารและตำนานความเชื่อกับบันทึกลึกลับ
ทั้งหลายในฐานะอนุชนคนรุ่นหลังของ
คนสร้างมานานนับสิบปีแต่ผีไม่ยอมให้คนใช้ ปรากฏการณ์ลึกลับศาลาผี
คุณผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด วัดแห่งหนึ่งได้ตัดสินใจสร้างเมรุขึ้น และเพื่อให้เกิดความสะดวกแก่ญาติโยม จึงตัดสินใจสร้างเมรุติดกับศาลาการเปรียญของวัด และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของความอาถรรพ์ที่ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นศาลาผี ปรากฏการณ์ลึกลับที่เราจะนำมาบันทึกไว้ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
ร่วมสนับสนุนโดยเนสกาแฟกระป๋อง บันทึกทั่วไทยกับ โตโยต้า ไฮลักซ์ วีโก้แชมป์
บันทึกทั่วไทยวันนี้เราใช้เวลาเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมง ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากกรุงเทพเพื่อพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่บ้านนกน้ำครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม และที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ ที่เป็นบ้านหลังใหญ่ของนกน้ำมีพื้นที่มากถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ครับ มีนานาชีวิตอาศัยอยู่มากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ชนิดครับ โดยเฉพาะนกน้ำนะครับ ทั้งในและต่างประเทศที่เขาจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ด้วยความที่เป็นบึงน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของไทย นกน้ำที่หาดูได้ยากจึงมารวมกันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ อย่างเช่นนกแอ่นพง นกยอดหญ้า และส่วนที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็คือนกอีโก้งที่สามารถเดินบนน้ำได้โดยไม่จมครับ และนี่ก็คือแม่นกอีโก้งที่กำลังกกไข่อยู่ มันจะใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณ ยี่สิบ วัน ลูกของมันก็จะออกมา โดยใช้เวลาเพียง สิบ นาที ก็สามารถเดินได้ทันทีครับ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในชีวิตมหัศจรรย์ในบ้านนกน้ำหลังนี้เลยแหละครับ หากคุณผู้ชมมีเวลานะครับเสาร์อาทิตย์นี้อย่าลืมขับขี่ Toyota Hilux Vigo Champ มาชมบ้านหลังใหญ่ของนกน้ำนะครับได้ที่นี่เลยครับบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บันทึกลึกลับ